Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin The Moon นะครับ ตอนนี้ก็ Billy Marcus หรือว่าผู้ร่วมก่อตั้ง โปรเจกต์ Dogecoin เนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความไม่พอใจสำหรับแฟนคลับชิบะอินุนะครับ เนื่องจากในตามรูปภาพนะครับ จากโพสต์ของชิเปโตชินากาโมโตะนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทน ID ของ Billy Marcus เนี่ย ก็มีชุมชนของชิบะอินุเนี่ยเข้ามาสแปมเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับทำให้เกิดความน่ารำคาญ ทาง Billy Marcus ก็เลยอ้างว่าเขาจำเป็นต้องลบฟอร์มการติดต่อจากเว็บไซต์ของเขานะครับ เนื่องจากว่าแฟนต่างๆเนี่ยเข้ามาสแปมมากนะครับ และ การส่งอันเนี้ยมาจากแฟนคลับของชิบะอินุนั้น ทาง Billy Marcus นะครับเขาก็ได้ออกมาปฏิเสธเลยทั้ง Dogecoin ทั้งชิบะอินุเขาไม่ได้โฮไว้ ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ย น่าจะนะครับไม่เชื่อ ส่วนหนึ่งนะ ส่วนตัวผมก็ไม่เชื่อ นะครับ ต้องโฮไว้แน่ นะ เหมือนอีลอน มัสก์ออกมาปฏิเสธ ยังไงก็บอกว่าไม่เชื่อนะครับ ไม่มีไม่โฮ แต่ส่วนตัวผมว่าเบื้องหลังมีโฮแน่นะครับทำให้แฟนคลับ ชิบะอินุเนี่ยพยายามที่จะกดดันให้เขาเนี่ยออกมา ยอมรับหรือทำอะไรก็ตามนะครับ เกี่ยวกับชิบะอินุนั่นเอง ฉะนั้น โปรเจกต์เนี่ย เหรียญมีมอย่าง Dogecoin เนี่ยทางข่าวเนี่ยเขาได้เสนอนะครับว่า Billy Marcus เนี่ยไม่ได้สนใจเหรียญมีมอย่าง Dogecoin หรอกนะครับเขาปฏิเสธแล้วเขาก็ทิ้งเงินตั้งแต่แรกไปซื้อ Honda Civic นะครับตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งอันเนี้ยเป็นการเสียดายจำนวนเงินมากที่ลงทุนในชิบะอินุนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราเห็นนะครับว่า ตอนนั้นอ่ะ Billy Marcus ไม่ได้มองถึงอนาคตนะว่า Dogecoin เนี่ย จะมีอีลอน มัสก์เข้ามาประสานโปรเจกต์ต่างๆ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ย ในขณะนี้ Billy Marcus ก็ออกมานะครับทวิต Dogecoin ไปนั้นมาก อันนี้เป็นผลว่าผมว่าแกน่าจะมาสะสมที่หลังนะครับ คือมาเก็บเหรียญโฮเหรียญอันนี้ไว้ที่หลังนะครับนั้นในตอนนั้นอ่ะแกไม่ได้โฮไว้อันนั้นจริงนะครับ แต่ในขณะนี้ผมว่า Dogecoin แกเป็นคนหนึ่งที่โฮไว้จริง และคนที่อยู่ในแฟนของชิบะอินุด้วย ก็พยายามที่จะสร้างกระแสนะครับ ให้แกเนี่ยออกมาเกี่ยวข้องกับชิบะอินุให้ได้นะครับ ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกันแน่ เพื่อจะให้ราคาของ ชิบะอินุเนี่ยมัน ไปถึงดวงดาวนะครับ หรือไปถึงดวงจันทร์แน่นอน นั้น เราก็เห็นนะว่าอันนี้เป็นกระแสที่แฟนคลับเนี่ย ตอนนี้พยายามดันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรบินฮูดคลาร์กเคน นะครับอเมซอน แล้วรวมถึง Billy Marcus แล้วรวมถึงอีลอนมัสก์ด้วย ตอนนี้ปัญหาคือว่าไม่มีใครอยากบอกออกมาบอกว่าโฮไว้นะครับ เพราะว่ากลัวว่า มันจะ ราคาของชิบะอินุเนี่ยมันจะพุ่งเร็วเกินไปจนวาฬไม่ได้เก็บนะครับ ฉะนั้น เขาก็รู้อยู่แล้วนะว่าเมื่อไหร่นะครับที่เขาควรจะพูดเมื่อไหร่ควรที่เขาควรจะไม่พูดดังนั้นเรื่องนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่า Billy Marcus ถึงแม้ว่าบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรไม่ได้ถือ Dogecoin ส่วนตัวผมไม่เชื่อ แต่ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ลองกด 1 กด 2 แล้วกัน กด 2 คือเชื่อตามคำพูดของ Billy Marcus 2 คือไม่เชื่อนะครับ ส่วนตัวผมขอกด 2 ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ เหมือนกับอีลอนมัสก์อ่ะบอกว่าไม่ได้โฮ นะครับ ก็ไม่มีถูกไม่มีผิด คุณจะเชื่อตามตัวอักษรหรือคุณจะเชื่อใน gut feeling ของคนที่เป็นนักลงทุนก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เรามีกลุ่ม Dogecoin Shiba Inu Baby Doge มี กลุ่ม ไซตามะนะครับ มีกว่าหลายกลุ่มเลย ลองเข้ามาคุยกัน แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้ทักมาที่เพจแล้วกัน และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกัน โดยเฉพาะ Dogecoin กับ Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย 1 เครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้น และมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้